วันนี้เรามีอะไรยติอะไรมาเสนอ ฮะยติยติอะไร
มีเมียเป็นคนแก่นั้นย่อมดีกว่า
อ่ะ เริ่ม เดี๋ยว
ก่อนเสนอหยุด
ดูป้ายยัง ดูป้ายยังหันไปดูก่อนหันไปดูป้ายก่อน
โอ้ย
แอบดูอะไร
โอ้ย
ไม่มีใครพิพากษาฟ้าได้
ไม่ทำหน้าที่ฝ่ายค้าน
ข้างหน้ามันต้องเลยอุ้ยเหี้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 ยแม่ง
อุ้ย
เฮ้ยเนี่ยมันแหลว ก็มึงโจกเข้าไปอย่างเรา คือไม่ได้โจกไปมัน
อ้าวทำไมเหรอ
เฮ้ยเฮ้ยอยาอยา
ยัง ทำไมกันเป็นฝ่ายค้าน
ขอบคุณค่ะ จบการแสดงแล้ว
เราเล่นไม่เดินเกมเลยอ่ะทำไมคนทริโอ
ทำการบ้านดูค่ะเอ้ย
มีคนคอมเมนต์มาบอกว่าก้าวอ่ะ
ก้าวเป็นเมียกู
จริงไหมก้าวเราขอให้เป็นคนที่แบบ คนที่เป็นเมียต่อ
คือจริงๆอ่ะไม่จริง เพราะว่าก้าวอ่ะเป็นผัว
อ่างั้นคนเป็นผัวต่อ อ่า
ถ้าถ้าไม่เบาจะตัดหลอดเลือดแดงที่คอ
อ่า เอออันนี้คือลูกเรือของเราทั้งหมดในทริปนี้ อ่ะฝ่ายอะไรบ้างหนึ่ง
ฝ่ายเสนอ
ว้าว
ฝ่ายค้าน เป็นกรรมการจะจับเวลา
ไม่โดนเลย
เป็นหัวหน้าฝ่ายเสนอ
ว้าว
กูเป็นอะไรเนี่ย กูเป็นผู้สนับสนุนฝ่ายค้าน
ว้าว หยุดได้ค่ะ แต่ไม่หยุด อ๋อมันเป็นอย่างนี้เนาะอ๋อโอเค
โดนอีกแล้ว
อันนี้คือกัปตัน